ค่ะ คือเมื่อเช้าเนี่ยมาสเตอร์ก็ได้สอนเกี่ยวกับการแต่งประโยคไปแล้ว เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเฉลยข้อที่ สอง ไปจนถึงข้อที่ สิบสอง กันต่อเลยนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาดูข้อที่ สอง ว่าเขาพูดว่ายังไงเนาะ อ่ะ ให้ไปแต่งมาแล้วเราลองไปดูนะ เขาบอกว่าข้อสองเนี่ยเขาให้ใช้คำพูดว่าอย่างที่มาสเตอร์สอนไปก็คือเราจะต้องเปลี่ยนตรงไหนบ้างคะนักเรียน เราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ถูกต้องไหม แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เขามีเขามีมาให้เราอยู่แล้ว เดี๋ยวมาสเตอร์ขอหยิบหนังสือแป๊บหนึ่งอ่าดูนะคะ ดูนะคะ หน้าแปดสิบเท่าไหร่คะแปดสิบ แปดสิบหกนะคะ โอเค อ่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกัน ทบทวนนิดนึง รูปที่สองเนี่ยเป็นรูปคนเนี่ย fall asleep during a test ก็คือการที่นอนหลับขณะที่ทำแบบทดสอบหรือทำการทดสอบ คนถามเขาก็ถามว่า have you ever fallen asleep อ่ะ สิ่งที่เน้นย้ำนะคะนักเรียน ตรงนี้เห็นไหมคะ จากคำว่า fall ตรงนี้ที่เป็น verb ช่องช่องที่หนึ่งนะคะ มันจะต้องถูกเปลี่ยนให้เป็น verb ช่องที่สาม เพื่อเป็นการถามแบบ present perfect tense อ่าอ่า present perfect นะคะ key ของ present perfect คืออะไร ก็คือ subject บวก have had แล้วก็บวกด้วย verb ช่องที่สาม ถูกต้องไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ถามว่าคุณเนี่ยเคยนอนหลับขณะทำแบบทดสอบไหม แล้วเขาบังคับตอบว่า yes เคยสิ ใช่ ทำไมจะไม่เคยนะคะ It was last year อ่าเห็นไหมตรงนี้จะต้องตอบเป็น past tense แหละ เวลาเขาเล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะ It was last year when I fell asleep เห็นไหมคะ fall ก็กลายเป็น fell นะคะ เมื่อฉันเนี่ยนอนหลับ in a history test ก็คือในวิชาประวัติศาสตร์ and I felt very embarrassed แล้วฉันก็รู้สึกละอายน่าอายมาก อ่า A A ก็อุทานโดยใช้คำ expressing sympathy ว่า oh dear นะคะ จริงๆเราสามารถพูดได้หมดเลยถูกไหม oh no oh dear อะไรก็ว่าไปนะคะ อย่างในข้อข้อเนี้ยข้อที่สองเขาใช้คำว่า oh dear แปลว่าอุ้ยตายจริงอะไรประมาณเนี้ยค่ะเออนะคะโอเค คือถ้าใครแต่งไม่ได้อะไรยังไงก็จดประโยคตัวอย่างไป เพราะอันนี้มาสเตอร์บังคับ ต้องส่งนะคะ เปิดมาปุ๊บ ต้องมี เราจะทำผิดทำถูกยังไง อันที่เราทำเราอาจจะเก็บแยกไว้ แต่อันนี้เราจดเอาออกไปต่างหากนะคะ เพราะอันนี้จะเป็นตัวอย่างเป็นเฉลยแล้ว ที่ทำไมถึงให้จด เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ผ่านตาเรานะคะ โอเคเนาะ อ่ะ มาที่อันต่อไปค่ะ ข้อต่อไป ข้อต่อไปข้อที่ข้อที่สามนะคะข้อที่สามเขาบอกว่า spill a drink on someone spill a drink on someone ก็คือการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยหกใส่ผู้อื่นอ่ะเหมือนเดิมค่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนคำนี้ ถูกต้องไหมคะอ่า spill ก็เป็น spilt นะคะ verb ช่องช่องที่สามนะคะ ส่วนตรงนี้เห็นไหมคะ นี่เป็น verb ช่องที่หนึ่งอ่าเคยทำอะไรหกใส่ใครไหม แน่นอนเขาต้องตอบว่า yes it was เหมือนเดิมค่ะ verb ช่องที่สอง it was last Saturday อ่ามันเป็นวัน อะไรคะ อาทิตย์ที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะถูกแล้วเป็นวันวันวันอาทิตย์นะคะเออ when I อะไรคะ when I spill a drink อ่านะคะ เมื่อฉันเนี่ยทำนมหกน้ำหกอะไรสักอย่าง on someone and I felt very embarrassed นะคะ นักเรียนสังเกตดีๆ คำที่เขาให้ตอบเนี่ย เขาไม่ได้ตอบยากนะ เขาให้ตอบก็คือ หนึ่ง ตอบว่ามันเป็นวันไหน อ่า ถูกไหม แล้วก็ตามด้วย when I อันนี้เหมือนเดิม แล้วก็คำนี้รู้สึกแย่เหมือนเดิม และสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คืออถ้าสมมติเธอไปทำอะไรแย่ๆใส่คนอื่นใช่ไหม ก็บอกว่า how awful อุ้ยนั่นมันแย่มากเลยนั่นนะที่เธอไปทำไปทำอะไรหกใส่คนอื่นนะคะ อ่ะ ตามทันนะ จดให้เรียบร้อยนะคะ ยังไงทุกคนต้องจดลงไปในกระดาษมีที่มาสเตอร์เฉลยนะคะ คือเราแต่งได้ไม่ได้แต่งครบไม่ครบยังไงนี่ คือหนึ่งมาสเตอร์คาดหวังว่าพวกเราจะแต่ง A เนี่ยได้แน่นอน สอง พวกเราเลือกคำที่เป็น expressing empathy นะคะคำที่แสดงความเห็นด้วย เข้าข้างกันแสดงความเห็นอกเห็นใจกันเนี่ย แต่งได้ ส่วนตรงเนี้ยอาจจะแต่งผิดแต่งถูกบ้างไม่เป็นไร เราก็ดูเฉลยเป็นหลักนะคะอ่ะต่อนะคะ ข้อที่ข้อที่สี่ค่ะอ่าข้อที่สี่เขาบอกว่าอะไรคะ get on the wrong train หรือ get on the wrong bus นะคะอ่าคำก็มาเหมือนเดิมค่ะ Have you ever got on a wrong train อ่านักเรียนจะดูนะ อันนี้เหมือนเดิมนะ อันนี้เป็น verb ช่องที่ช่องที่สามนะคะ ซึ่งเราเอามาจากไหน เราเอามาจากคำว่า get ซึ่งเป็น verb ช่องที่ช่องที่หนึ่งตรงนี้นะคะอืมมันเปลี่ยนไม่ได้นักเรียน เอาใหม่สิ อ่านะคะ get on the wrong train นะคะ get on the wrong bus เขาก็บอกว่า yes it was last week เห็นไหมคะ เขาเปลี่ยนโดยใช้คำว่า last week มันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง uh, when I got on the wrong bus I felt very embarrassed uh, poor you poor you จะเป็นคำที่แสดงความเห็นอกเห็นใจว่าแบบ โอ้แย่จัง น่าสงสารจัง อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกใช้คำเราก็ใช้คำให้มันเหมาะสมด้วยนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ ทันนะ มีใครไม่ทันไหม ใครไม่เข้าใจก็ให้ไลน์มาถามได้ตลอดเวลานะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ ข้อที่ห้านะคะ forget an appointment ทบทวน forget an appointment แปลว่า ลืมนัด ถูกไหม เขาก็จะถามว่า have you ever นะคะ forgotten เห็นไหมคะ คำนี้มันจะเป็น verb ช่องที่ ช่องที่สามนะคะ อุ้ย แป๊บหนึ่งนะ คำนี้จะเป็น verb ช่องที่ ช่องที่สามนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ อ่า เป็น verb ช่องที่สามนะคะ ซึ่งมันก็มาจากคำว่า forget นะคะ forget forgot forgotten นะคะ อันนี้เป็น verb ช่องหนึ่งก็คือคุณเนี่ยเคยลืมนัดเคยผิดนัดคนอื่นบ้างไหม B ก็ตอบว่า yes it was two weeks ago อ่า มันเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วค่ะ when I forgot a dentist appointment อ่า ทีนี้ก็คือเขาบอกว่าลืมนัด ลืมนัดของ apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของ เวลาแปลให้แปลจากหลังมาหน้า ลืมนัดของหมอ หมอฟันนะคะ โอเค and I felt very embarrassed แล้วฉันรู้สึกเสียใจ รู้สึกแบบอายมากนะคะ That's terrible that's terrible คือนั่นมันแย่มากนะ คือนอกจากเราเนี่ยจะเสียงานเสียการผิดนัดหมอแล้วเนี่ย หมอฟันต้องรอเราเกอร์ไหม รอเราเกอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เธอนัดหมอนัดอะไรเธอจะผิดนัดส่งเดชไม่ได้ เพราะว่ามันหมายถึงเธอไม่มีระเบียบวินัยแล้วเนี่ย ตัวเธอเองก็ไม่ดี แล้วพอเธอไปนัดอย่างนั้นปุ๊บ แทนที่หมอจะมีคิวรักษาคนไข้อื่นได้ เขาก็เสียคิวไปเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าทำเด็ดขาดนะคะ โอเคค่ะ ทันนะ ข้อที่หกค่ะ อ่า มาค่ะ Have you ever อะไรคะ torn your clothes อ่า torn เป็น verb ช่องที่สามนะคะ ของคำว่า tear แปลว่าฉีก หรือแปลว่าขาดนะคะ ใช้กับเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ค่ะ คือประมาณว่า เฮ้ย แกเคยทำเสื้อผ้าขาดไหม Yes it was two years ago สองปีมาแล้ว when I tore my clothes เมื่อฉัน อะไรคะ ทำเสื้อผ้าขาด on a branch นะคะ branch ในที่นี้คือกิ่งก้านสาขาก็คือของกิ่งไง คือพูดง่ายคือ ทำเสื้อผ้าขาดคือเกี่ยวกิ่งไม้อะเออนะคะเวลาจะพูดในภาษาอังกฤษนะคะเขาบอกว่าจะต้อง I tore เห็นไหมคะ tear tore tore นี่เป็น verb ช่องที่ช่องที่สองนะคะของคำว่า tear นะคะอ่าตายแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะ เป็นช่องที่สองของคำว่า tear นะคะก็คือ when I tore my clothes on a branch ก็คือทำเสื้อผ้าขาดที่กิ่งไม้ I felt very embarrassed นะคะฉันรู้สึกแบบอายมากเขินอายเอ้ยจริงๆนักเรียน embarrassed เนี่ยมันจะแปลว่าน่าละน่าละอายนะคือคือมันแปลว่าอายทั้งคู่นั่นแหละเออ shy เนี่ยก็แปลว่าอาย แต่อันนั้นคือเธอเขินอายเข้าใจไหมแต่ถ้า embarrass เมื่อไหร่เนี่ยคือเธอต้องทำอะไรผิดสักอย่างค่ะแล้วเธอก็อาย A ก็อุทานมาว่า oh no ไม่นะ จริงๆจะอุทานว่า oh dear ได้ไหมได้จะอุทานว่า poor you ได้ไหมได้มันก็แล้วแต่นะคะเพราะตรงนี้มันเป็นการบอกไปแล้วว่ามันเป็นการ expressing sympathy คือแสดงความเข้าข้างเห็นอกเห็นใจ เช่น พอเพื่อนเจอเรื่องแย่ๆก็ก็พูดคำนี้ขึ้นมานะคะอ้าวรู้เรื่องนะคะ มาข้อต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ นี่มันลิงก์อยู่ตรงนี้นะคะ ข้อที่ เจ็ด คือคำว่า slip and fall down นะคะ คือลื่นและหกล้ม เพราะฉะนั้นเขาก็จะถามพวกเราเป็นภาษาอังกฤษว่า have you ever slipped and fallen down นักเรียนดูให้ดีนิดนึงนะคะคำนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่มี verb ช่อง สาม อยู่ สอง ตัวด้วยกันนะคะคำแรกคือคำว่า slip แล้วเติม ed แสดงว่ามันเป็นประเภท regular verb ถูกไหมคือช่อง สอง ช่อง สาม เติม ed แปลว่าลื่นล้มนะลื่นแปลว่าลื่นเฉยๆ slip นะคะส่วน fall down ก็เปลี่ยนเป็น fall fell fallen down ก็คือแปลว่าหกล้มช่อง สาม นะคะเขาก็บอกต่อว่า it was yesterday เห็นไหมคะมันเมื่อวานนี้เองที่ฉันหกล้ม when I slipped นะคะนี่นี่นี่คำนี้เลยค่ะคำนี้ช่องสองนะคะ slipped กับ fell down เห็นไหมคะอ่าเราก็จะเจอคำว่า fall fell แล้วก็ fallen down นะคะหกล้ม I feel very embarrassed อ่ะ I don't believe it นะเขาก็ยังแบบพูดเพิ่มเติมฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเธอหกล้มเมื่อวานนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูตามตัวอย่างแล้วก็จดลงไปนะคะ อันนี้คือบังคับว่าทุกคนต้องเสร็จนะคะทำไม่ทำอะไรต้องมีตัวอย่างฝึกเขียนฝึกแต่งประโยคนะคะอ่ะไปข้อที่ แปด ค่ะ อ้าวผิดอันค่ะเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะข้อที่ แปด มาดูต่อเลยค่ะ เขาบอกว่า take the wrong luggage ก็คือการหยิบกระเป๋าผิดถูกต้องไหมคะ ก็บอกว่า have you ever taken the wrong luggage อ่าคุณหยิบเคยหยิบกระเป๋าผิดไหมนะคะเขาก็ถามมานะคะ หยิบผิด taken นี่เป็น verb ช่องที่ช่องที่ สาม นะคะ เคยหยิบผิดไหม Yes, it was last year when I took the wrong luggage นะคะ เมื่อฉันหยิบกระเป๋าผิดเนี่ย I felt embarrassed อ่าคนนี้ก็พูดอุทานเพิ่มเติมมาว่า oh no ไม่น่าหยิบผิดเลยนะคะอ่าตามนี้นะคะ นี่ก็คือตามรูปนะคะ จดทุกคนนะคะนักเรียน เออมาสเตอร์อาจจะพูดเร็วพูดอะไรเพราะว่าต้องการให้วิดีโอเนี่ยมันใช้เวลาน้อยที่สุดเพื่อจะได้ให้ความจำมันไม่หนักนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะจดเราก็กด stop pause นิดนึงแล้วก็ดูนะคะอ่าข้อนี้ผ่านนะคะ ไปข้อที่ เก้า ค่ะอ่าข้อที่ เก้า เขาบอกว่า walk into a glass door ก็คือเดินชนประตูกระจกนั่นเองนะคะอันนี้เขินมากเลยค่ะ ถ้าแตกแล้วบาดหน้าก็คือเสียโฉมเลยนะคะ Have you ever walked into a glass door นะคะ คุณเคยเดินชนกระจกไหม นี่เป็น verb ช่อง สาม นะคะ verb ช่อง สอง กับ verb ช่อง สาม เขาเขียนเหมือนกันนะคะ Yes, it was last month when I walked into a glass door เมื่อฉันเนี่ยเดินทะลุชนกระจกเนี่ย I felt embarrassed embarrassed ก็คือฉันรู้สึกอายมากนะคะ How awful how awful เป็นการอุทานว่าว้ายนั่นมันแย่มากนะคะอ่านะคะอ่ะโอเคเนาะจดไปนะคะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อที่ข้อที่ สิบ นะคะ จะจบแล้วจะจบแล้วเรามีไม่เยอะค่ะ ข้อที่ สิบ นะคะ ข้อที่ สิบ ก็คือเป็นอะไรคะ เป็น break something in a shop ก็คือทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแตกนะคะในช็อปที่เราไปซื้อเหมือนไปชนแก้วชนหม้ออะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะถามว่า have you ever broken something in a shop นักเรียนดูคำนี้ค่ะ ช่องแรกจะคำว่า break แล้วก็มาเป็นคำว่า broke แล้วก็ช่อง สาม จะเป็นคำว่า broken นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถามว่า have you ever broken something in a shop เคยทำของบางอย่างในช็อปในห้างที่เราไปเนี่ยแตกไหม It was three months ago มัน สาม เดือนมาแล้วแหละ When I broke something in a shop เมื่อฉันทำบางอย่างเนี่ยแตกหักในช็อปนะคะ and I felt very embarrassed แล้วฉันรู้สึกละอายรู้สึกแย่มากเลย Oh dear ก็แบบประมาณว่า อุ๊ย ที่รัก อุ๊ย ตายจริง อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค รู้เรื่องนะคะ อ่ะจดลงไปให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ด มันว่า think someone is waving at you เป็นการคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาโบกมือให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะถามว่า have you ever thought นะคะ เพราะ think think คำนี้เป็น verb ช่องที่ช่องที่หนึ่งอ่าแต่ thought คำนี้ think thought thought เป็น verb ช่องที่สองกับช่องที่ช่องที่สามนะคะ ของคำว่า think think thought thought นะคะ เพราะฉะนั้นมันไปก็คือคุณเนี่ยเคยคิดว่าบางคนเนี่ยโบกมือให้กับคุณไหม เวลาคุณไปไหนสักที่เนี่ยมันต้องมีการเข้าใจผิดนะคะ Yes, it was the other days อ่ามันก็เป็นวันอื่นวันอื่นๆวันหนึ่งอะมันคือเป็นเป็นวันวันหนึ่งอะที่ฉันจำไม่ได้แล้วแหละว่าวันไหนนะคะ I when I thought someone was waving at you เห็นไหมคะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่สองนะคะ was waving at you ตรงนี้เป็น past con นะคะ เพราะในรูปนี้มันก็ใช้ present con เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนให้เป็นอดีตก็จะกลายเป็น past con นะคะ and I felt very embarrassed แล้วฉันก็รู้สึกเขินอ่ะไม่ใช่เขินอายรู้สึกอายมากพอทำเรื่องผิดพลาดนะคะ That's a shame อ่ะเขาก็เลยแบบพูดให้เป็นแบบเข้าข้างให้เป็นเสียงเดียวกันว่า that's a shame นั่นมันน่าอายมากเลยนะนะคะโอเค จดไปให้เรียบร้อย มาค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือเป็นการ eat something too spicy คือการกินบางสิ่งบางอย่างที่มันเผ็ดมากนั่นเอง พอเธอกินอะไรที่มันเผ็ดเผ็ดปุ๊บแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ มันก็จะร้อนเผ็ดร้อนไปหมดเนาะอ่า ก็จะถามว่า have you ever eaten something too spicy คุณกินบางอย่างที่มันเผ็ดไปใช่ไหม Yes, it was last week when I ate นะคะ when I ate something too spicy I felt embarrassed คือพอเผ็ดก็แบบวิ่งหาน้ำอะไรเงี้ยค่ะทำอะไรก็คือจะแบบน่าอายนะคะ Poor you poor you ก็คือแบบตายแล้วแย่จังอะไรเงี้ยค่ะเออคุณเนี่ยน่าสงสารจังอะไรประมาณนี้นะคะอ้าวเพราะฉะนั้นสรุปนะคะ ทุกๆข้อมันเป็นอาการเป็นกิริยา พวกเราเรียนรู้ไปแล้ว แล้วเราลองแต่งเป็นประโยคคำถามไปแล้วนะคะ point ก็คือเขาต้องการให้เราเนี่ยฝึกถามคำถามนั่นเองอ่ามาสเตอร์จะขอทบทวนในตรงนี้นิดหนึ่ง ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าเราแต่งยังไง ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าเนี่ย เราก็แต่งได้ว่าเป็นอ่าบอกเล่าใส่ให้ดูเลยบอกเล่า เราก็แต่งได้เป็น subject ถูกไหมอ่าบวกด้วยอะไรคะ have หรือ has อ่าแล้วบวกด้วย verb ช่อง สาม เห็นไหมคะอ่าตัวอย่างประโยคอ่ะมาสเตอร์ดูจากตรงนี้ให้ก็ได้ค่ะ อ่ะเอาประโยคแรกเลย เธอ forgot someone name ถูกไหมอ่าเธออาจจะขึ้นเธอบอกว่าเป็น I ก็ได้ก็เป็น I ใช้ have หรือ had I อ่ะ have อ่า forgot เอ้ย forget ค่ะ forget ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ forgotten อ่าแล้วก็ตามด้วย someone's name เห็นไหมคะ ฉันเนี่ยลืมชื่อใครบางคน แค่นี้เอง พอทำให้เป็นประโยคปฏิเสธบ้างอ่าปฏิเสธนะคะ เขาบอกว่าให้เติมอะไรลงไปคะ เติม not อ่าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น have had แล้วบวกด้วย not ลงไป เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะเป็น I have n't นะคะแค่นี้เอง ฉันเนี่ยไม่ได้ลืมชื่อใครบางคนนะ ก็ถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าจำชื่อได้ทุกทุกคนอพอมาสุดท้ายประโยคคำถามคำถามนะคะคำถาม ก็จะสลับถูกต้องไหม สลับโดยการเอา have had เนี่ยมาขึ้นอ่าแล้วก็จะตามด้วย subject แล้วก็จะตามด้วย verb ช่องที่สามอ่าแต่อย่างที่บอกบางอันเราสามารถที่จะเติม ever เข้าไปได้ที่แปลว่าเคยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นอ่ะอย่างเช่นอันนี้ ก็เป็นถาม I ก็ต้องตอบ you ถามตอบ I ก็ต้องถาม you ใช่ไหมก็จะเป็น have you ever นะคะ forgot someone forgotten someone name แล้วก็เปลี่ยนจุดเป็นตรงนี้เอง เวลาตอบก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ตอบว่า yes I have แต่ถ้าไม่ใช่ก็เป็น no I haven't จบแค่นี้เอง point ของมันทั้งหมดนะคะ ที่อยากให้พวกเราเนี่ยแต่งได้นะคะ ก็มีสรุปมีรวมๆอยู่แค่ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็พอเท่านี้ค่ะ พอดีว่ามาสเตอร์จะไม่สอนเยอะ เพราะว่า session เนี้ยเราต้องแต่งประโยคเยอะ เราต้องทำการบ้านเยอะนะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะรู้เรื่องทำได้เรียบร้อย อาทิตย์นี้อาจจะมีคลิปทุกวันเลย แต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ อาจจะเป็นย่อยๆแทนนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ